ไปขับไปเลย ไปเลยขับไปเลย เปลี่ยนเกียร์ด้วยเปลี่ยนเกียร์ด้วย เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์เนี่ย เปลี่ยนเกียร์นี่เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ อ่ะ นั่นแหละเปลี่ยนเกียร์ครับโอ้ยไปไป อ่ะเปลี่ยนเกียร์เลย นั่นแหละ ดิบดิบดึงเบรกมือเลย <laughs> ไปไป ขับไปเลยขับไปเลย พอพอยัง